วนเกษตรยั่งยืน วนเกษตรตอนที่หนึ่งมาทำความรู้จักกับระบบวนเกษตรกัน วนเกษตรเป็นรูปแบบหนึ่งของเกษตรกรรมทางเลือก ซึ่งเน้นความสมดุลของธรรมชาติ โดยเน้นองค์ประกอบของต้นไม้ หรือไม้ป่าเป็นองค์ประกอบหลัก คือ ระบบการผลิตที่ผสมผสานระหว่างการผลิตทางด้านป่าไม้ ควบคู่การผลิตทางด้านการเกษตร ครอบคลุมถึงการผลิตทางด้านการปศุสัตว์ และการประมง ภายในพื้นที่หนึ่งๆ ให้เหมาะสมกับสภาพทางนิเวศวิทยาและเศรษฐกิจ ระบบวนเกษตรหลักที่พบในประเทศไทยประกอบด้วย ระบบเกษตรป่าไม้ ระบบป่าไม้เกษตร ระบบป่าไม้ปศุสัตว์ ระบบเกษตรป่าไม้ปศุสัตว์ การนำระบบวนเกษตรไปใช้ให้เหมาะสมในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง รูปแบบที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรรายย่อย ในระดับการเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ใช่ระดับฟาร์มขนาดใหญ่ สอง พื้นที่เพาะปลูกต้องมีขนาดเล็กถึงปานกลาง โดยใช้เกณฑ์ของพื้นที่ที่เกษตรกรถือครองอยู่ เนื้อที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ และพื้นที่ที่เป็นหัวไร่ปลายนา ที่สาธารณประโยชน์ต่างๆ สาม ในพื้นที่กรรมสิทธิ์ หรือพื้นที่ถือครองของเกษตรกร พืชเกษตร รวมทั้งพืชอาหารสัตว์ เป็นพืชประธานหรือพืชหลัก ส่วนพันธุ์ไม้ป่าหรือไม้ยืนต้นต่างๆ เป็นพืชแทรกหรือพืชรอง นั่นคือต้องปลูกไม้ป่า ไม้ผล ไม้ยืนต้น ไม้สำหรับการก่อสร้าง ทำฟืน และไม้ไผ่ ลงในแปลงปลูกพืชเกษตร ที่เป็นพืชอาหาร พืชไร่ พืชอาหารสัตว์ หรือสวนยางพารา ไม่ใช่ปลูกพืชเกษตร แทรกในสวนป่า หรือสวนไม้ผลยืนต้น สำหรับตอนต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับระบบวนเกษตรในรูปแบบต่างๆกัน จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น อย่าลืมรอติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ